สวยนะ เค้กสวยครับ
คือน้องครับคือผมมีเรื่องอยากจะคุยกับน้องหน่อยครับ
ขอโทษนะครับคุณ ผมลูกคนเดียวครับไม่มีพี่ฮะ อย่าหาว่าผมหาว่าคุณสอดเลยนะครับ ผมกำลังคุยกับพี่แป้งอยู่สองคน
พี่ต่อปิ๊กเตือนพี่แล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งของของพี่เจนเขาอะ
เฮ้ยไอ้ปิ๊ก เดี๋ยวพี่จัดการเอง เออคืออย่างนี้ครับคุณแป้งครับผมขอคุยกับน้องเนี่ยเป็นการส่วนตัวหน่อยได้ไหมครับ
อืมเรื่องอะไรเหรอคะ
โหนี่ไม่รู้สักเรื่องเลยไหมพี่
ได้ แต่ว่าเรื่องนี้พี่ต้องขอจริงๆ พี่ขอพาแป้งเข้าไปคุยข้างในไง
คืออย่างนี้ครับน้อง
ว่าไงครับลุง
เอ่อ <coughs> คือพี่อยากจะบอกว่า
ถ้าพี่อยากจะบอกอะไรผมนี่นะครับผมว่าพี่เก็บแรงไว้ตะบันหมากดีกว่าไหมฮะ
น้องไอ้เปรี้ยวนะ นี่ คือพี่อยากจะบอกว่าพี่กับคุณแป้งเราสองคนเนี่ยนะไม่
<laughs> คือ พี่กลัวว่า คนหนุ่มๆอย่างผมเนี่ยจะมาจีบแฟนพี่ แล้วก็แย่งแฟนพี่ไปใช่ไหมครับ แต่ขอโทษนะครับคือของอย่างนี้เนี่ยเออคือมันใครดีใครได้นะฮะ
ไอ้น้อง เลิกยุ่งกับแฟนพี่ได้แล้ว